สวัสดีคุณผู้ชม Sportbar ทุกท่านค่ะ มาติดตามผลการแข่งขันฟุตบอลยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกฤดูกาล สองพันยี่สิบสามถึงสองพันยี่สิบสี่ ในรอบ สิบหก ทีมสุดท้ายกันนะคะ เมื่อคืนวันอังคารที่ สิบสาม กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ผลการแข่งขันปรากฏว่าโคเปเฮเกนแพ้แมนเชสเตอร์ซิตี้ไป หนึ่ง ประตูต่อ สาม ค่ะ โดย หนึ่ง ประตูของโคเปเฮเกนได้มาจากแมกนุสแมสซันนาทีที่ สามสิบสี่ ส่วนแมนเชสเตอร์ซิตี้ได้ สาม ประตูจากเควินเดอบรอยน์นาทีที่ สิบ แบร์นาโดซินวานาทีที่ สี่สิบห้าบวกหนึ่ง และฟิลโฟเดนนาทีที่ เก้าสิบบวกสอง ขณะที่อีกหนึ่งคู่ไลป์ซิกเปิดบ้านแพ้เรอัลมาดริดไป ศูนย์ ประตูต่อ หนึ่ง นะคะ มาดริดได้ หนึ่ง ประตูจากบราฮิมดิอาสนาทีที่ สี่สิบแปด ส่วนการแข่งขันเมื่อคืนวันพุธที่ สิบสี่ กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ปรากฏว่าปารีสแซงต์แชร์แมงชนะเรอัลโซเซดาดไป สอง ประตูต่อ ศูนย์ ปารีสได้ประตูจากเอ็มบัปเป้นาทีที่ ห้าสิบแปด และบาโคล่านาทีที่ เจ็ดสิบ ขณะที่อีกหนึ่งคู่นะคะ ลาซิโอชนะบาเยิร์นมิวนิกไป หนึ่ง ประตูต่อ ศูนย์ โดยลาซิโอได้ หนึ่ง ประตูจากจุดโทษของอิมโมบิเล่ในนาทีที่ หกสิบเก้า ค่ะสำหรับทั้งสองคู่นะคะจะแข่งขันนัดที่สองในวันที่ ห้า มีนาคมนี้ โดยบาเยิร์นมิวนิกจะเปิดบ้านรับการมาเยือนของลาซิโอและปารีสแซงต์แชร์แมงจะบุกไปเยือนเรอัลโซเซดาดค่ะ ทั้งนี้คุณผู้ชมสามารถจะอัปเดตโปรแกรมการแข่งขัน ผลการแข่งขันและข่าวสารความเคลื่อนไหว เกี่ยวกับยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกฤดูกาล สองพันยี่สิบสามถึงสองพันยี่สิบสี่ ได้อย่างครบถ้วนเลยนะคะ ผ่านทาง Sportbar News Channel ค่ะ